ครับ ก็อรุณสวัสดิ์ตอนสายๆ นะครับทุกคน พอดี อุ๊ยเดี๋ยวเข้ารถกัน นะครับพอดีวันนี้วันหยุดที่ได้หยุดจริงๆนะครับวันหยุดที่ได้หยุดจริงๆ ปกติต้องติดเวรมั่งอะไรมั่งนะครับแต่วันนี้มีโอกาสได้หยุด ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ เขาเรียกอะไรดีเขาเรียกผมจะถ่าย vlog นะครับถ่าย vlog นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า vlog คืออะไรนะครับ vlog ก็คือมันเหมือนเป็นวิดีโอบวก log ก็คือเหมือนวิดีโอส่วนตัว นะครับมันเหมือน จำบล็อกได้ไหมตั้งแต่สมัย มี เว็บไซต์ มีอีเมลแรกๆนะครับเขาเขียนบล็อกกันแล้วก็คนเข้าไปศึกษาหาความรู้กันที่นั่น นะครับ คือคอนเซปต์ช่องของผมเนี่ยของต้นนบเนี่ยก็คือจะประมาณว่าเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับแต่ จะให้เที่ยวทุกคลิปมันก็ไม่ไหวด้วย เวลาแล้วก็งบประมาณไม่มีนะครับงั้นก็สลับเป็น vlog ดูบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพา ทุกคนไปซึ่งผมน่าจะจั่วหัวไว้ที่คลิปแล้วก็หน้าปกคลิปแล้วแหละว่า บ้านลับของผมเองไปทุกคนเดินทางกัน สาเหตุที่ผม ทำ vlog นี้นะครับก็ด้วยที่ว่า ย้อนความถึงงานของผมก่อน นะครับก็คือเป็นงานที่ต้องมีการ เข้าเวรเข้ายามนะครับในช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ แล้วคราวนี้พอถึงช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีประเภทว่า มีคนมาบอกว่าเข้าเวรให้หน่อยนะครับเข้าเวรแทนให้หน่อยนะครับซึ่งเอาจริงถ้าผมว่างผมก็เข้าให้นะครับแต่บางทีเราก็เราก็ออกตัวว่าอ๋อพี่ผมจะกลับบ้านครับนะครับกลับบ้านครับ แล้วคราวนี้มันมีคำพูดอยู่ประโยคนึง นะครับเขาบอกว่าเอ้า เอ็งมีบ้านให้กลับด้วยเหรอเว้ยเจอคำนี้เว้ย นะครับก็เลยว่ะมันยังไงอ่ะ ก็เลยอ่ะนะครับเดี๋ยว พาไปดูนะดูซิว่าจะมีไหม นะครับไป ทุกคนเดี๋ยวแวะทำธุระ กับตู้ ATM ก่อนนะครับหางบประมาณก่อน เสร็จธุระกับ ตู้ ATM ละปะเดินทางกัน ใกล้ถึงแล้ว นิดนึง ครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาถึงอำเภอ เมืองพล นะครับ หรือบางคนก็เรียกอำเภอพลนะครับ ก็เป็นอำเภอแรก นะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นอำเภอแรกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ของขึ้นชื่อที่นี่นะก็คงจะเป็นไส้กรอก แล้วก็หม่ำนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะเมืองคมแฝกใช่ไหมเมืองคมแฝกนะครับของละครนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนก็ติดไฟแดง ไฟแดงแรกของอำเภอพลเขาเรียกไฟแดงต้นตาลนะครับ สี่แยกต้นตาล ก็เป็นสี่แยกที่ ผมจะใช้ชีวิตผ่านตลอด เมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าต้องไปโรงเรียนนะต้องผ่าน แยกไฟแดงแยกนี้นะฮะ นี่ครับทุกคนต้นตาลต้นนี้นะครับ อยู่มานานแล้วนานมากนะครับ ซึ่งนอกจาก หม่ำไส้กรอกแล้วก็คมแฝก ผมว่านี่แหละ ต้นตาลต้นนี้แหละ ที่ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันอยู่คู่กับอำเภอพลมานานมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมี อาถรรพ์ด้วยนะครับ อาถรรพ์มีเรื่องเล่า มีเรื่องเล่านะครับ ทุกคนแปลกไหมทำไมต้นตาลต้นเนี้ยมันยังไม่โดนตัดลง ทั้งๆที่มันอยู่ในเขตของ ทางหลวง นะครับ มันมีเรื่องเล่าอยู่นะครับ เล่าดีไหม ไม่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะเพี้ยน <laughs> ถ้าเราได้เข้ามาในเขตของอำเภอพลนะครับ จะเจอร้านหม่ำร้านไส้กรอก แถวทั้งสองฝั่งข้างถนนเลยเยอะมากนะครับ มา แต่ พอยหลักของคลิปนี้ยังไม่ใช่ไส้กรอกนะครับ จะเป็น อะไรเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วทุกคน โอ้ย ถนนโอ้ถนนเขาต่อ ทำตรงนี้เพิ่มก็จริงนะครับทำตรงนี้เพิ่มแต่ว่ารกมากไม่มีใครเข้ามาทำความสะอาด ทุกคนถึงแล้วปะลงไปดูกัน ว้าว 3 2 1 ฟับ เป็นไง เข้าบ้าน มาแล้ว มาดูผลงาน ของแม่ยายแพท นะครับ ตอนนี้ นี่ทุกคน เข้ามาด้านใน อ๋อ แกทำเป็น2ห้องเหรอ อ๋อ ห้องอันนี้ ด้านข้างโอเคข้าง1 เมตร อันนี้ยังไม่ได้ตีฝ้า อันนี้อีกห้องหนึ่งทุกคนตอนแรกคุยกันไว้ว่าทำแค่ห้องเดียว สงสัยพี่ใหญ่แพทเปลี่ยนแผน นะครับ อันนี้ เปลี่ยนแผนนะครับอันนี้ด้านหลัง อุ้ยด้านหลัง ได้อยู่นะครับพื้นที่แอบกินเหล้าเรา เดี๋ยวดู เดี๋ยวทุกคนผมจะลองให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเอาแบบเหมือนเดินเข้ามาจากในบ้านเลย นะครับตรงนี้คือพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะครับทำเป็นมุกแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโรงที่จอดรถ นะครับที่จอดรถ เดินเข้ามาปึ๊บห้องจะอยู่ห้องโถงอยู่ตรงนี้ ห้องโถง ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้นะครับทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทิศตะวันตก นะครับแล้วทิศเหนือทิศใต้นะครับอันนี้เป็นห้องแรก นะครับอันนี้ห้องที่2นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะนอนตรงไหน นะแต่ถ้าเป็นผมนี่แหละนี่ตรงนี้ นะครับเอามันตรงนี้แหละ นะครับ แล้วเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นโซน ครัวของเราของแม่ใหญ่แพท แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม ล็อกไว้อยู่ ทางประตูละ ดู ปึ๊บอ๋อ นี่เป็นโซนห้องน้ำห้องน้ำปิด นะครับเราต้องปิดตรงนี้อีกหน่อย นี่เดินท่อไว้แล้ว นี่หลังบ้าน อ๋อ อันนี้ก็ด้านข้างแล้วก่อน ฝั่งนี้ก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับมันคือด้วยความที่ว่า งบเราน้อย งบไม่ใหญ่แพทน้อย ก็ถือว่า เขาเรียกยังไงอ่ะ มันมีบ้านที่ไม่ได้เป็นหนี้นะครับ มาบ้านที่ไม่ได้เป็นหนี้มัน ผมว่ามันนอนหลับสบายมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองโทรหา แม่ใหญ่แพท คอหาแกก่อน ไหนอ่ะ ทุกคนเห็นไหม กำลังคอหาแก อะไรนี่กล้องของคู่สนทนาปิดอยู่ ฮัลโหล
เดี๋ยวเปิด เออ
เอากลับกล้องเฮ็ดยัง
อ่ะ เห็นว่าล่ะ
เห็น อยู่บ้านมาเบิ่งบ้านให้ ถ่ายคลิปพร้อม ถ่ายคลิปพร้อมเอาไปตัดลง YouTube
ไปหาเงิน ไปหาเงินมาใส่ หน้าต่างประตู
มีอยู่ 3,000 มีอยู่ 3,000
3,000เป็นเป็นทานนอนสุด
เออเอาเฮ็ดสองห้องติแม่
เออไอ้สองห้องนอน
สองห้องเลยนะ นี่ข้างหลัง
จ้าว่าให้ลูกห้องนึงอะล่ะ
บ่สินอน
ห้องนึงแม่จะไว้
เวลาสินอนเดินทางหน้าเพิ่นแม่กลางเต็นท์นอนข้างนอกเพิ่นเด้อ
เออ อีกห้องนึงไว้ จะเก็บของแม่ก็สินอนอยู่เด้อ
แม่นครับ สวัสดีครับ ไพ่ล่ะ
เอาพุ่งไหม ปื้อข่อยบ่เฮ็ด
อันนี้เจอ เดี๋ยวอันนี้เจอน้องชาย
ป๊าด 30กว่าปีแล้วพี่
ที่รักนะครับ เมื่อก่อนกินเที่ยวเล่นอยู่ด้วยกัน ไปหาไส้เบ็ดไปหาล่อปลาอยู่ด้วยกัน
ผมตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ป๊าดโอ้จนไห้โอ้เป็นว่าผม
นะ เออ
โอ้
เอ
ป๊าดไปทางใดมาทางใดไอ้ก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเที่ยวอะ
อ ไปอยู่ชลบุรี10 กว่าปี15 ปี
ป๊าดใหญ่ข่อยบ่เห็นได้ตอนเราเห็นจนไห้ไหม
เอ้ยใจสวัสดีครับ
ป๊าด 30กว่าปี
อันนี้ไม่ใหญ่ใจคุณป้าข้างบ้านสุดสวยแสนดี
แล้วยายเราตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ตั้งแต่พูดนะตั้งบ้านตะเบียนแบบ
เออ
ป๊าดบ่เคยไห้เลยนี่บ่ไห้จังเที่ยบ่เห็น มันเล่นนำกันมาตั้งแต่น้อยเนาะ
ฟังเบิ่งบ้านที่ต้น
แม่นป่ะ เบิ่ง กำลังนี่กำลังข้อกับไม่ใช่แพทย์อยู่พอดีน่ะเล่าเออคุยกับเล่าบ่
เด้ มามา
คุยกับเล่าบ่เดี๋ยวนะ
มา เมื่อใดสิมา
โอ้ยเงินบ่ทันแล้วเงินก็หมดเนาะ
ฮะ
โอ้ย
เอ้ามันก็ใกล้แน่ละล่ะนั่นงามอยู่ยังว่าเขาเฮ็ดเร็วอยู่
วันนั้นทีมใหม่ว่าแม่นทีมแบบทิ้งอ่ะ
เป็นยังไง
เออแม่นมาทิ้งทิม
อยู่ดีไม่แห้ง
หมูพี่ต้นมาแม่นสิ
ญาติพี่น้องกันรู้จักกันแหละ
เออ
สร้างเฮ็ดกันเถอะนะวะ
อืม
บอกใหญ่กูพอมึงอีกเด้อแต่เนาะ
หมูก็อยู่บ้านนั่นแหละ
เออ
อ๋อ
ก็
จักปีกับพี่ต้นบ่ได้พ่อไหม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า โดรนจิ๋วตัวนี้นะครับ บินดูบนหลังคาดูว่าเป็นยังไง
Take off.
ทุกคนเราเสร็จธุระ จากการมาแอบดู บ้านลับ <laughs> นะครับก็สรุปว่า นะก็ ประมาณ 70% แล้วนะครับ 70% แล้วก็ คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะ ได้เข้ามาอยู่กัน นะครับส่วนเครดิตบ้านหลังนี้ผมขอยกให้กับคุณแม่ของผมเองก็คือ เสด็จแม่แพทนะครับเสด็จแม่แพทกับอีกคนหนึ่งที่ผมไม่อาจจะลืมได้ก็คือ น้าเหลา ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับของผมกับแม่ที่ได้มาเจอผู้ชายอย่างน้าเหลานะครับก็ขอขอบคุณผ่านตรงนี้ไปเลยละกัน นะครับ ผมจะพาทุกคนไป ถ้าพูดถึงเมืองพลก็ต้องไปหาหม่ำหาไส้กรอกกินใช่ไหมนี่เลยครับร้าน ที่ผมกินประจำและกินบ่อยมากๆนะครับ ก็คือ ร้านหม่ำยายกุ้ง ก็คืออยู่ตรงปากทางนี่แหละนะครับขับรถออกมาหน่อยเดียวถึงแล้วนะครับอ่ะทุกคนไปหากับข้าวกินกัน มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวบเป็นมื้อเดียวกัน นี่ทุกคนถึงแล้วนะครับ จำกันได้เปล่าไม่รู้
ฮะ
จำกันได้หรือเปล่าไม่รู้
จำเราได้เหรอ
ไม่จำผมได้หรือเปล่าไม่รู้ เอา ไอเนี่ยอะไรนะมันมีต้มเนื้อเปื่อยไหม
อะไร ต้มเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับแต่ขอแบบเนื้อเปื่อยตัวหนึ่ง
ได้โอเค เอาเป็นต้มเนาะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
แล้วก็
ขมขมนิดนึงไหมหรือว่ายังไงเอาขมขม
ครับ แล้วก็หม่ำทอด
หม่ำทอด
ไส้กรอก
ค่ะ
ขายยังไงไส้กรอกขายเท่าไหร่ขาย
ไส้กรอกเส้นละ20 บาทค่ะ
ฮะเอาสัก2 เส้นก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียว
ค่ะ
น้ำเปล่า
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนมุมนั่งนะครับ ก็คือร้านหม่ำยายกุ้งของเมืองพลที่จริงมันมีสำหรับส่วนตัวผมนะผมมีประวัติกับที่นี่ นะครับคือเมื่อก่อนตรงนี้เขาจะเป็นผมจำชื่อน้าเขาไม่ได้เขาจะทำเป็นโรงกลึง นะครับเป็นโรงกลึงแล้วก็ ด้วยความที่ว่าบ้านผมอ่ะก่อนหน้านี้ผมอยู่กับตาเมียนอยู่ข้างหลังเดินไปอีกหน่อยนึงอ่ะ ก็คือเขาจะทำเป็นโรงกลึงแล้วก็จะ เปิดเป็นร้านโชห่วยเล็กๆด้วยนะครับ แล้วคราวนี้ก็คือในยุคนั้นอ่ะสมัยก่อนผมจะเก็บตังค์ คือผมจะได้ตังค์ไปโรงเรียนอ่ะประมาณ5 บาทช่วงประถมนะอันนี้พูดถึงประมาณช่วงประถมนะครับทุกคน แล้วผมก็จะเก็บวันละ1 บาทนะครับวันละ1 บาทจันทร์1 บาทอังคาร1 บาทพุธ1 บาท พฤหัส1 บาทศุกร์1 บาทเสาร์ แล้วพอถึงวันอาทิตย์เนี่ย ผมจะเอาเงิน6 บาทเนี่ยมาซื้อน้ำอัดลมขวด6 บาทผมไม่แน่ใจผมอาจจะหาภาพให้ทุกคนดูได้ไหม ผมจะเดินมาซื้อที่นี่ นะครับเดินมาซื้อที่นี่ในช่วงเช้าแล้วก็จะเอากลับไปกินดูทีวี รายการช่อง9การ์ตูนของ น้าต่อย นะครับก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งก็คือ อะไรนะ ขอบคุณครับ มันจะมีรายการที่ว่า เอ้ยผมพูดไม่ถูก รายการ ช่อง 9การ์ตูนแหละมันจะมีช่วง ประมาณ 10 โมงมันจะมีรายการทีวีเกี่ยวกับมนุษย์ไฟฟ้า5สี นะครับช่วงนั้นผมก็จะเอาน้ำอัดลมขวด6 บาทขวดเนี้ยไปนั่งกิน คือเหมือนเป็นความสุขในวัยเด็กในตอนนั้นนะครับแล้วมันเป็นการที่แบบว่าเราเก็บตังค์มาซื้อเอง นะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้าม ตรงนี้จะมีซอยเขาเรียกซอย เจริญสุขถนนเจริญสุขหรือเปล่า นะครับ ผมมีความรักที่นี่ทุกคน ผมมีความรักที่ซอยเจริญสุขนี้ นะครับ เป็นความรักกับ ผู้หญิงสองคน นะครับผู้หญิงสองคนกำลังน่ารักตัวเล็กๆนี่เสิร์ฟผักเพื่อสุขภาพมาก่อนทุกคน นี่นะครับบรรยากาศร้านหม่ำยายกุ้งรูปยายกุ้งอยู่ตรงนู้นนะครับรูปยายกุ้งอยู่ตรงนู้น ที่มาสองอย่างแล้ว ขอบคุณครับ ครบแล้ว
ต่อไป
ครบน้ำเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเอาให้น้ำแข็งเดี๋ยว
ผม จะหยิบน้ำ ครับผม มาแล้วทุกคน เขาบอกว่าจะสั่งกับข้าวตอนหิวนะครับอันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกทอดอันนี้หม่ำทอด อันนี้ต้มแซ่บ เนื้อผมนิดนึง นะ มาทุกคนทานข้าวกัน คือต้มแซ่บอร่อยมากนะครับ แต่ ไส้กรอกกับหม่ำก็ สำหรับผมอาจจะแข็งๆนิดนึง ด้วยความที่ว่าเราใส่เหล็กดัดฟันด้วยแล้วมั้งเลยกินลำบากนิดนึง อ่ะเรียบร้อยทุกคนอิ่มแล้วกับร้านหม่ำยายกุ้งนะครับร้านประจำ มาบ่อยแหละเขาถึงบอกว่าหน้าคุ้นๆ <laughs> นะครับทุกคนก็เดินทางกลับกันนะครับหลังจากที่ แอบมาดูบ้านลับ ของผมเองนะเป็นไดบ่เด คันบอกว่ากลับบ้านที่หลังไห้เสือเนี่ย หาว่าแต่ว่ากลับบ้านหาว่าแต่คนไม่บ้านพี่บ้าวะ นะครับ ก็ ที่จริงอ่ะ ผมลืมตอนแรกผมว่าจะพาทุกคนไปดู ศาลเจ้าพ่อผาแดงนะครับ คือเมืองพลเนี่ยมันจะมีศาลเจ้าพ่อที่ว่าคนเคารพนับถือจะมีหลักๆ ก็คือศาลเจ้าพ่อละเริงหวาย อยู่ตรงบึงละเริงหวายนะครับ แต่บ้านผมเนี่ยในคุ้มเนี่ยเขาจะเรียกคุ้มหนองแวงสี่มันจะ มีศาลเจ้าพ่อผาแดงหนองแวงสี่นะครับ ก็จะเป็นศาลเล็กๆนะทุกคนเลยไม่ได้พาทุกคนไปดูเลย นะครับมัวแต่คุยกับไอ้เจ้ากุ้งอยู่นะครับ น้องที่โตมาด้วยกัน20-30 ปีแล้วเพิ่งได้เจอกันนะครับ ดีใจกระโดดเต้นกอดน้ำตาไหล นะครับ ทุกคนเอาโอเคนะครับบ๊ายบายทุกคนนะกลับเดินทางกลับที่พักกัน เดี๋ยววันหน้าความคืบหน้าของบ้านลับของผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูกันใหม่ ขอบคุณครับ